ฟัวกรานี่คือตับห่านใช่ไหม
ใช่
อ่า นี่มาเสิร์ฟก่อนเลยนะครับผม
ใช่
โต๊ะใหญ่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะต่อโต๊ะให้ จะได้วางอาหารง่าย
อ๋อได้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 
อ๋อเหรอครับโอเคโอเคฮะ
โอเคขอบคุณครับ
เราเราย้ายไหม
พี่พนักงานเขาบอกให้เราย้ายโต๊ะดีกว่า <laughs> น่าจะสั่งหลายอย่างเนี่ย
ได้
เอาไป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 ย้ายก่อนย้ายก่อนเพราะว่าเราต้องเราต้องรีวิวอาหารด้วย <laughs> ขอโทษเอาต้องอย่างนี้แหละครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใช่เดี๋ยวที่ไม่พอทานแล้วนะครับ กินปิ้งตับหน่อยสิพันสาหร่ายมาอย่างดีปกติทานซูชิเนี่ยเขาต้องเอาด้านข้าวแตะลิ้นใช่ไหมถูกแล้วใช่ไหม
ใช่ถูกแล้ว
นี่เหมือนเขาปรุงมาแล้วนะผมชิมก่อนเลย
อร่อยมาก ที่สุด
ละมุนกว่าตับไก่เยอะเลย เนี่ยแหละเนี่ยแหละวัตถุดิบพรีเมียมเคยเห็นครั้งแรกจากรายการมาสเตอร์เชฟ มันมาละมุนนะทุกคน แล้วก็ทาซอสมาด้วย ไม่ธรรมดา